แสงสีทองสะท้อนบนผิวน้ำ เสน่ห์ริมสายน้ำจากความเรียบง่าย ภาพอดีตที่บรรจบจนถึงปัจจุบัน และทุกความงามนี้คุณสามารถมองเห็นได้จาก Premium River View ห้องพิเศษแบบนี้ Seven Heaven จึงขอเชิญคุณทิม General Manager พาคุณผู้ชมของผมไป Chase the Unexpected กันครับ
คุณทิมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ คุณก้องครับ
โอ
Nice to see you again.
้ โอ้ผมเป็นรายการแรก ๆ ที่เข้ามาที่ล็อบบี้แห่งนี้หรือเปล่าครับ
ครับผมก็นี่ก็ล็อบบี้ก็ของเรานะฮะก็ภูมิใจมากเลยฮะกับล็อบบี้แบบนี้
ครับ
แล้วก็ก็เหมือนสไตล์ของล็อบบี้นี่ก็เป็นเหมือนเอ่อห้องรับแขกของคนไทยที่สมัยก่อนนะฮะเอ่อประมาณเอ่อ
ครับ
nineteen thirty style นะครับ
ครับ
นะฮะก็ไม่ใช่เป็นเหมือนโรงแรมทั่วไปนะครับก็อย่างเช่นก็เหมือน
อืม
reception desk นะฮะก็มี
ครับ
เอ่อเป็น desk จริงๆ จะไม่ใช่เป็นโต๊ะ ก็มี modern amenities ด้วยนะครับเหมือนอย่างเช่นของ Apple Mac Computers ที่ลูกค้าที่จะใช้ได้นะฮะเอ่อตลอดเวลาเลยนะฮะ
ครับ
มีห้อง private นิดนึงนะครับก็ของห้องประชุมก็ได้หรือจัดเป็น private dining ก็ได้นะ
ครับ
ครับผม
ที่สำคัญใหม่ที่สุดบนถนนพระอาทิตย์แห่งนี้
ครับผม
ตรงนี้คือล็อบบี้ที่ให้เขามา register
ครับ
ก่อนนะตอนแรก จากตรงนี้ก็จะเห็นพื้นอย่างพื้นนี้ที่มานี่คือเป็นของแบบดีไซน์แบบของเก่า colonial เนื้อครับ
ถูกต้องครับ มันมาใหม่นะฮะมาใหม่หมดเลยนะครับอุปกรณ์มาใหม่หมดเลย
อ๋อ
แต่ว่ามันดูเก่าๆนิดหนึ่งนะฮะมันดูคลาสสิกนะครับคลาสสิกไทย
แต่สิ่งที่พิเศษที่ผมชอบมาก ๆ นะครับ คือเวลาเดินมาที่เนี่ยความรู้สึกคือมันมีดีไซน์ แล้วมันก็ขลังด้วยลายไม้แล้วก็ด้วย lighting ที่ตลอดสองข้างทางนะครับ ห้องพักตอนนี้มีกี่ห้องครับ
ตอนนี้มี หกสิบแปด ห้องครับ
ครับผม
หกสิบแปด ห้องมี สี่ ชนิดนะครับเอ่อมี
ครับผม
urban rooms นะฮะที่จะเอ่อมาฝั่งนี้นะครับที่แถวไปดูเอ่อถนนพระอาทิตย์ได้นะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็มี river rooms นะครับที่ในมุมของโรงแรมนะฮะแล้วก็จะไปดูแม่น้ำได้นะฮะแล้วก็ไปดูเอ่อสะพานเอ่อพระรามแปดได้ชัดเจนเลยนะครับเอ่อแล้วก็มี deluxe river view นะฮะมีเอ่อระเบียงด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูสับเอ่อไปดูแม่น้ำหมดเลยนะฮะแล้วก็เอ่อนั่นเป็น
ครับ
สามสิบ สามเอ่อสามสิบ ตารางวานะครับเอ่อโทษทีสามสิบตารางเมตร
ครับ สิบตารางเมตรครับผม
เอ่อแล้วก็มี Premier ด้วยนะฮะเป็น สี่สิบ ตารางเมตรนะฮะก็มี
ครับ
balcony ไปหมดเลยนะครับ
แล้ววันนี้ Seven Heaven จะมีโอกาสได้ไปอยู่ที่ห้องไหนครับ
อ่าตอนนี้เราจะไปดู Deluxe Deluxe River Room นะครับ
ครับผม
ครับ
เห็นแม่น้ำ
เห็นแม่น้ำแน่นอนครับ
และนี่คือเสน่ห์ของลิวาเซย่าที่หาไม่ได้จากที่อื่นอีกแล้ว
หาไม่ได้แน่นอนครับนะฮะดีไซน์เป็นแบบนี้แล้วก็ชมวิวแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็มันหายากเหมือนกันแถวนี้นะครับ ก็นะอย่างเช่นของห้องแบบนี้นะฮะเอ่อเราก็มีระเบียงใหญ่ๆใช่ไหมครับ เหมือนเอ่อเอ่อแปดตารางเมตรนะครับ
ครับ ที่ผมชอบที่สุดคือมุมนั่งเล่นตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ที่สามารถมองเห็นแม่น้ำแต่สวยที่สุดคือสะพานสองอันที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ครับ ถูกต้องครับใช่ฮะตอนเช้าก็ดีมากๆนะฮะเหมือนตอนนี้เลยนะฮะจะมีลม
ครับ ครับ
ผ่านอากาศนะฮะอากาศดีๆมากๆนะฮะแล้วดื่มกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์อะไรนะครับก็ good start to the day เลยนะครับ
ครับผมห้องแห่งนี้มีชื่อว่า
นี่ชื่อเอ่อ Premier River Room มี สี่สิบ ตารางเมตรนะฮะข้างในแล้วก็เอ่อระเบียง แปด ตารางเมตรครับ
ครับผมนี่คือข้างนอกแล้วแหมข้างใน ต้องสวยงามมากแน่ๆ
ครับผม
และนี่คือภายในห้อง
ครับ
ความเป็นที่เป็น colonial ผมรู้สึกว่าอยู่แล้วสบายนะเพราะว่าแสงเสริงสีรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะครับ
ครับผมครับนะฮะก็นั่นแหละห้องนี้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างมันครบไปหมดเลยนะครับนะฮะที่นอนที่แน่นอนนะครับสบายมากๆเลย เหมือนโรงแรม ห้า ดาวนะฮะทั่วโลกเลยนะครับนะฮะก็มีเป็นแบบนี้เอ่อมีเอ่อ
ครับ
iPhone docking นะครับมี Wi-Fi นะฮะทั้งโรงแรมเลยนะฮะถ้าอย่างนั้นจะดูได้ที่ไหนก็ได้นะครับ
ครับ
ก็มี chaise lounge นะฮะแล้วก็มี rocking chair เหมือนสไตล์ colonial เก่าๆ เหมือน nineteen thirties นะครับ
ครับแต่ที่พิเศษที่สุดก็คือว่านอกจากวิวที่ได้ location ที่ได้ service แบบนี้ที่ได้ pricing
Pricing ดีมากๆครับ
ครับ
มันไม่เกิน ห้าพัน ก็ดีมากๆเลยนะสำหรับบริการเป็นแบบนี้ แล้วก็สไตล์เป็นแบบนี้วิวเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะเวลาเราไปตากอากาศสมมติหัวหิน
ครับ อือฮึ
ภูเก็ตเชียงใหม่ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะพักผ่อนพอกัน
แน่นอน
แต่จ่ายน้อยกว่า
ครับแน่นอนครับ
พักมนต์เสน่ห์ของสายน้ำมาสัมผัสประสบการณ์ของถนนอันชวนหลงไหล เสน่ห์ถนนพระอาทิตย์สุดคลาสสิก และผู้หญิงสวยคนนี้รอคุณผู้ชม Seventh Heaven ช่วงหน้าครับ